สบายดีๆๆ <ๆ S 1> เพื่อนๆพบกันอีกแล้วปกบกับเจ๋ล่าาในสองพาคินพาเทียเจีายสเนลมนีอยู่หงการบ,บรายกับบาตอนเทียงอยู่สำนักงานหงการน,นบอลเฮีเบียมา,าบอเฮียเบียใหู้สำนักงานหงการบอลเจีไรเฮเบียก็จะกกับบานเบดละกับบานเบดละ บางทีทำงาน,นบนมอนบนบนว่าหนาพนังขันไว้จุดตัวเจาลานะน่ะแต่มานังกินอยู่ตัวตัวงน้อง,อง,องกินเขาเทียงกินมีเอานะน้องนุงกับบาทว่าล่ะเขาเทียงเขากินเขาทางหนอกเนยกินมีเอาขี้เกียจออกไปนอกขี่ขานออกไปกินถั่วหนอก ตือมีมาปลาไว้ในห้องกันเรากินน้ำกันทดเปลี่ยนไแต่เสียปองผสมประสานมีมามา่าอะไรก็มีเสเนเล็กปนกันมาม่าน้ำไซนนะมาม่าน้ำไซน์เซนเล็กปนกันเอาเอาเน,นี่ยแหละเครื่องหอมผสมกันบีเอาเน,นี่ยแหละเครื่องหอมอ่ะกินกันมะ เพื b ên b ên ่อนๆไหนย่างกินเอาเทียงน่ะเอาเทียงเจ๊ลยหล่ายๆกินง่ายๆอยู่งไงๆตามสไตล์ของเจ๊ล่ะเจ๊๋ยลาพ้าเสีบมาเด้อมาเด้อเพื่อนๆดิให้เสื้อตุ๊กแก่มาแน่งเสือตัวนี้ นงสบายอากาศเปลี่ยนเอออากาศหอมนุงเนี่ยนุงน่งงายเส้นเล็กเส้นเล็กไทยเออญเส้นหน่อยภาษาลาวมันคล้ายๆก็เส้นเฟอร์เน่ะแต่ว่ามันเป็นมีคล้ายๆเส้นก๋วยเตี๋ยวภาษาไทยเอ,อิญก๋วยเตี๋ยวลา,าวเออญเออ ขายคือสินเพอร์เนี่ยแหละแต่เป็นสินมีมาม่าโลดน้ำใสปุ่นก็ก็กมาม่าตัวโรตน้ำขนหอมผสมประสานกันแนวและเคึงหอหลวกน้ำหอนลวงน้ำหอนอยู่ของกัน กินแหนวไปสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ยโต้ตรงนี้ยังหมากไม่นะเพื่อนๆนะนยงกินแหนะไปมีเงินก็ไปกินอยู่หาดโมมีอีกอ่มีเงินร้ายกินอยู่หานโมมีร้ายกันสว่วงบมมีร้ายกินมี่ของกานแส <c oughs> บือกัน ไม oui, pues mm ่เ hmm. ง nah ินตัวไหนกสือเผ็ดกินสูรูกสุกวากินโยเกิร์ตนี่เงินแน่กับเปนั่งกินโย翰แบบนะสบายชีวิตของมนุษย์เ่าต้องขึ้นอียงลายพี่กินกระเจีนาะมมีกระโด คิดแบบนะครับก็มีความสุข นแม่มาลดน้ำใจครับนั่นงยู่โต๊ะสูงนะั่งนั่งตังต่ำโต๊ะสูงเข็นแต่ข้อแล้วมนะัน sạch sẽ cân khi nhu hạn các là khá phẹn Thuồng sẽ thích ít bẹp nè hạn mở lại cả thuốc cơ cân bãi át vậy sẽ thức ít hàng cậu nhà mà quen này hàng ngân แก่บคือกั้งพี่น้องเอ้ยเพื่อนเพื่อนเอ้ยอมีมตังแต่บุมีตนนี่เด็ดเศษกินคนเดียวโยงกันคนเดียวมันเนะี่ย mua mới ngập hoàn hồng can Phòng sắp กมาจดนามเะได้กินนัติดเียนกันไปก็แล้วไปหนาม ามาเลย์ื้อเขามาก็ได้กินมีเอาในของกันโอโห้เซียนยังมากินอยู่ของกานกันนะเราเพิ่งเพิ่นประเทศอื่นสปอคาเจว่าของกานมันยังของกานก็คือสถานที่ทำงานการเห็ดเบียกเนาะภาษาไทยก็คือเออ เอสานที่ทำงานประสานที่ทำงานภระาอางกี่เดินออฟฟิ e ออฟฟิ e กินง่ายๆอยู่ง่ายๆตามสไตล์ของเขาเองเนี่หดะเพื่อนๆเลยเช่รากระเบอมัยเอาคลิปมาลงง่ายๆแต่ยังก็มากินหน่อยหรือไล่ก็มากินบนวาเสมามตบแตงโออารูล้ละถาดบังใหญ่อลังการเนาะกิน,นหน่อยๆแต่ว่าแสบอาหารเขาก็โอเคเนานะ เพื่อนๆวันนี้ะลยเราจำเป็นสิว่าคลิปหมูก็เห็ดกินกุ้งก็ให้ปูป้ากินดืวยกันเสียตะกี้แบบแล้วก็นาจะไปกินแบบรูลาโออาร์อะไรกินกุ้งกินมึกกินแซลมอนก็เคยกินคือกันแต่ก็บอกแล้วมาเห네 oh ็ดคลิปนี่ Xong thiêu có bộ được vài phép thiêu Có cái lăng cài rồi này Nhà người theo, theo bạn theo hưởng Bớt ra Bớt tên Hấp xuyến nói nữa เมืนนเเเ่อไนเพื่อนๆเนื้อเตะหนามเจละกบบรู้ได้กินหรอโมมักสดน่ะมันตอนนี้แหละคลิปโ <c oughs> มวิสลับเป็นไงโมได้กินอวดร,รู้ล้ามามีะระดับคือเขาหรอกกินตามสไตล์ก็เขาตามเวามีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เลยเพืเ่อนๆเนื้อเปลือเป็นกับรังใแก่เกรดเจลาให้สองภาคกินผักเตียวกับเจลาสแนล วันนี้ก็ฝากากินไปเพียยเทานิ้แหละขออวยพรให้ใทุกทานยมีเต่ความสุขสงบดีตลอดไปคิดสิ่งได้เฮ็ดอันได้ก็ะอให้ขึ้นให้เกินมืดป่วยอาเงินข้ามใสเนาะสุขภาพแข็งแรงรับรวยตุกผู้ทุกคนเดอ้อวันนี้เจนละเพราะละพี่ละน้องและเพื่อนเพื่อนพี่ทีมีกนพบกันไหมในคลิปนะ้าสบายดีบ๊ายบาย